ผลงานท่านแม่
ว้าว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าตกปลา Channel วันนี้มาตกปลาบนกระชัง สะพานสารสินอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับครอบครัวมาพักผ่อนด้วย มีนางแบบสาวสวยเซ็กซี่ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ น้ำกำลังขึ้นครับผม โอเคฝากติดตามด้วยครับ เออหมุนเรื่อยๆไม่ต้องรีบมาเลยหมุนมาเลย
ตาแกงอ่ะ
มาแล้วครับ ใช้สวิงไหมแม่เอาสวิงไหม
เอาสวิงเอาสวิง
เอาสวิงเลยเหรอตอนนี้
ตัวแล้ว
โอ้ย
เออ
อะไรเจ็ด้
มาแล ว หมุนขึ้นมาหมุนมาหมุนมาหมุนอีกไหมหมุน
แมว
เออหมุนขึ้นมาอีก
อะไรอันนี้
ลูกปลาไอ้นั้นนะตามะลูกปลาตามะ
ตามะ แมว
ตัวนี้ติดเหงือกนะครับไม่นับไม่นับฟาวตัวนี้ฟาว
ใช่มันมารุมกันเพ้นแต่เหยื่อ
นี่แหละครับบรรยากาศ ครอบครัวปิกนิกไปในตัววันนี้ นี่
นี่มาเขียเอาเกี่ยวเลย
ไหนมาดูดิ เราไปดูซิได้ปลากี่ตัวแล้ว ได้กี่ตัวแล้ว
ยังไม่ได้ครับ <laughs> ยังเฮลอยู่ยังเฮลอยู่ เงียบเงียบวันนี้เงียบ เฮล ไม่ได้มาเลย เอาไหมมา
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาไผ่คืออะไร
เอา
โอ้ย
นี่นะครับผลงานท่านแม่
ว้าว
โอเคครับ ถึงสักพักแล้วยังเงียบอยู่เลยวันนี้ วันนี้ผมใช้เหยื่อกุ้งตายนะครับแล้วก็เป็นกุ้งเป็น นี่นะครับเหยื่อกุ้งเป็นเราไม่รู้จะทำงานหรือเปล่าวันนี้ ตอนนี้ยังแห้วอยู่นะ <laughs> ยังแห้วอยู่เลยแต่ท่านแม่ได้ไปแล้วสองแต้ม โอเคครับผมคอยติดตามแล้วกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ฝากติดตามด้วยครับ นี่แหละครับ นางแบบสาวสุดเซ็กซี่วันนี้เรามาตกปลานางแบบ
อุ้ยนู่นมาแล้วฉันจะเดิน
นี่ครับ ไหนหันมาหน่อย นี่นะครับผมโอ้โห มาตกปลาหรือว่ามาทำอะไร <laughs> โอเค พี่แกเอาทุ่นมาให้เล่นน้ำด้วยนะครับ บริการดีมาก แพเจ้าชายมังกรสารสินนะครับผม
คุณมาถ่ายรูป
บริการเต็มที่เอาทุ่นมาถ่ายรูปให้พร้อม เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ในคลิปนะครับผม ปลาไม่กินก็เล่นน้ำกันครับผม พาครอบครัวมาปาร์ตี้
มีพยูนเนี่ยปลาตัวใหญ่
พาครอบครัวมาปิกนิกครับวันนี้เล่นน้ำ นี่ครับผม นี่นางแบบเซ็กซี่เราเล่นน้ำซะแล้ว
แบบขี้ขลาด
มีครอบครัวครับ โอเคบรรยากาศเย็นๆครับผม ปลาไม่ได้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนแล้วกัน สนุกสนานครับผม ปิกนิกไปด้วยในตัว เจ้าของแพใจดีนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดู นี่นะครับ ของใช้มีครบทุกอย่างนะครับผม มีเปลมีอะไรให้นอน มีโต๊ะนะครับผม กินข้าว นี่ครับ ครอบครัวครอบครัว นี้ภายในห้องนะครับ มีหนึ่งห้องนอน มีเตียง ของจะรกๆหน่อยนะครับ มากันหลายคน นี่นะครับ โอเคแพเจ้าชายมังกรสารสินนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทร เบอร์ติดต่อในคลิป โอเคครับผม เดินไปลูก
ดีนะหมายนั้นไม่เพียไม่ไม่ปูที่
มา ไป นี่นะครับ กุ้งมังกร เดินไป
เดินมานี่เออ
อ่ะ ยืน เข้าไปอีก เฮ้ยจับหนวดไหม
จับเนื้อมานี่อ่ะ
จับหนวดนี่ <laughs> นี่เอา นี่จับดิ เอาลูกจับ
จับไว้ในเอามือลวงมาไว้ในห้องนี้เลยแต่ว่า
เอากลัวเหรอ
เอามาเดี๋ยวออยถ่ายให้
ลูกไม่จับ นี่นะครับ พี่ก็ขึ้นมาถ่ายให้ดู <laughs> นี่ กุ้งมังกรภูเก็ต สนใจติดต่อได้นะครับ แพเจ้าชายมังกรสารสิน แล้ว
ระวังไอ้ไม้มันพลิกสิ เนี่ยอยู่ข้างๆ
โอเคครับผมปลาไม่กินคนกินก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคครับ นี่ วันนี้จัดชาบูกันบนแพ นี่
กินกุ้งกินหมูปลาไม่มีกินวันนี้
นี่นะครับ นี่วันนี้เป็นชาบู นะครับ นั่งล้อมวงกันครอบครัว
เริ่มแล้วนะ
ปลาไม่กินคนกินก่อนนะครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ
อุ้ยฉันเซ็กซี่กว่าเพื่อนเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อคืนนี้ นั่นแหละสวยชุดเซ็กซี่ โอเค โอเคครับ ขอกินก่อน
อืม
เป้าเราไหมไม่รู้เออหมัน
มันเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อะไร
ปลาสิงโต อุ้ยอย่างสวย
ตาย แมงกดยากด้วย
ยังมองไม่เห็นเลยแต่ว่า ในกล้องมองไม่เห็นเลยอะ
ไฟฉายมาลูกไฟฉาย
อย่าให้ไปดีดิ
อืม
นี่นะครับปลาสิงโต
ปลาสิงโตนะคะ
โอ้สวยนะ
ได้ปลาดีๆทั้งนั้นวันนี้ เอาครีมมาหน่อย
ตัวใหญ่ด้วย
อันนี้ไม่ได้เนี่ย
ได้ มาแล้ว มาแล้วครับ
ข้างไฟครับผม
นี่ครับผม
ข้างไฟตัวใหญ่
เป็นปลาข้างปานนะครับนี่ นี่นะครับ
ปิดไฟ
หนึ่งแต้มครับผม สวยๆโอเค
ๆโอ้
โอ้โห
โอ้โห
เก๋า
โดนจริง
ลูกเก๋าเหลนเก๋า กินกุ้งเป็นซะด้วยตัวนี้ โอเคปล่อยไปครับผม
วันนี้นะคะเราจะแต่ตัวใหญ่ๆ
เหลนปล่อยนะครับ
ให้ทายแล้ว
มาแล้วครับผม
มองไม่เห็น
ไปลุกลุกเร็วๆ
เอามาเอามาป้อง
มาแล้วไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้ใหญ่หรือเปล่า
มาแล้วค่ะ
แต่น่าจะโอเคละ มาแล้วครับ ดึงแรงใช้ได้ตัวนี้ เอาก่อนยังอยู่ไหมยังอยู่ยังอยู่ มาแล้วครับผม ดูกันว่าปลาอะไร ช่วงกลางคืนนะครับ น้ำกำลังหักลงโอเค
ข้างไฟ
ปลาแดง
ข้างไฟ
ไซส์พอได้
โอเคข้างปานครับผมนี่ข้างไฟสีชมพูโอเคหนึ่งแต้มครับ ลุ้นกันต่อ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน นี่บรรยากาศยามเช้านะครับ เมื่อคืนเงียบเหมือนเดิม เดี๋ยวมาลุ้นกันเช้านี้นะครับ
นี่ครับ ปลาเก๋าปลาเก๋า นี่ เล่นไหมเล่น ไอ ซาบิกิครับวันนี้ซาบิกิเช้านี้ ปลาเก๋า โอเคครับผมก็ทริปนี้ก็เรียบร้อยกลับมาถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปผลงานของเรา เมื่อคืนที่ไปนอนกระชังกันมาครับผมตัวนี้หนึ่งตัวไซส์ใหญ่กว่าเพื่อนเลยอันนี้ท่านแม่ตกได้ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันบอกผมด้วยนะครับ
กินได้หรือเปล่า
ไม่รู้กินได้หรือเปล่าครับผม มีหนวดตรงนี้ด้วยเหมือนปลาแปลกนะครับเหมือนฤาษีหรืออะไร มีหนวดด้วยใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้ไม่นั้นไม่กล้ากินนะครับ <laughs> นี่แล้วก็มีปลาเก๋านะครับแล้วก็มีข้างไฟสีชมพูสองตัวแล้วก็ปลาเล็กๆปลาไม่เยอะนะครับเมื่อคืนไปตกกับ นางแบบสาวสวยสุดเซ็กซี่ของเรา ไปพักผ่อนนะครับผม
ที่ไปถ่ายรูปอย่างเดียว
ไปถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ซีเรียสนะครับผม โอเคครับยังไงก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อืม
บ๊ายบาย
โอเคครับผมสวัสดีครับ